ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี ไวตามิลอิ่ม อร่อย มีโปรตีนจากถั่วเหลืองทั้งเมล็ด
ก็วิธีลดโลกร้อนนะคะ ก็อาจจะตั้งอุณหภูมิแอร์ไว้ให้เอ่อยี่สิบห้า องศาค่ะ แล้วก็ตั้งเวลาปิด
อย่าบ่นว่าร้อนอย่าบ่นว่าหนาว
ค่ะไว้ ตื่นเช้ามามันจะได้แบบไม่เปลืองแอร์มากค่ะ
อย่าบ่นว่าดาวไม่ใส
ยังคงมีความเย็นหลงเหลืออยู่ค่ะ
โลกคงไม่ไหว แน่นอน โลกไม่สบายไม่ค่อยสดใสมันโลก
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วยค่ะ
สวัสดีครับผมกิติพันธ์นุตยกุลครับ
ค่ะ ได้เวลาเรื่องจริงคนบันเทิง
สวัสดีครับพี่แหม่มครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ถ้าหากว่าเสียง จะแหบๆหน่อยนะฮะไม่ค่อยสบายซะแล้วนะครับ
เป็นไรคะ ค่ะ
<laughs> ช่วงนี้นะฮะวันนี้เป็นวันข้าราชการพลเรือนด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับข้าราชการทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ส่วนพรุ่งนี้เป็นวันพระนะคะ ขึ้นเป็นค่ำเดือนห้าค่ะ ไปดูกันที่กิจกรรมโครงการอิ่มบุญอิ่มใจด้วยไหมพรมครั้งที่สองนะคะ ซึ่งก็มีอาสาสมัครมาร่วมกับรายการโต๊ะข่าวบันเทิงอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็นำทีมโดยคุณแหม่มวิชุดา แล้วก็คุณเอนิชานันท์นะคะ ซึ่งเราก็ได้รวบรวมค่ะ จากที่อาสาสมัครถักไหมพรมนี่แหละค่ะมามอบให้กับเรานะคะ เมื่อวานนี้ก็ไปมอบให้กับทางสถาบันมะเร็งแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ใบนะคะ และที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นกิจกรรมของทางสถาบันค่ะ ที่จัดขึ้นเพียงเดือนละครั้งเท่านั้นที่เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยนะคะ ด้วยการสอนแต่งหน้านะคะ
แต่งหน้า เราไปนี่พอดีกันเลยนะฮะอืม
พอดีกันเลยนะคะเราก็ไปมอบหมวกให้นะคะ ซึ่งทุกท่านเนี่ยก็เรียกว่า ดีใจนะคะที่หลายคนเนี่ยร่วมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็สามารถที่จะถักไหมพรมเนี่ยนะคะ ส่งไปให้กับทางสถาบันเองด้วยตัวเองก็ได้ไม่ต้องผ่านทางรายการ หรือว่าอยากจะให้รายการของเราเป็นสื่อกลางก็ส่ง
ครับ
เรียกว่าอิ่มบุญอุ่นใจด้วยไหมพรมกันจริงๆเลยนะคะในครั้งนี้นะคะแล้วก็รับรองได้ว่าผู้ป่วยเนี่ยจะได้นำไปใช้ประโยชน์อย่างแท้จริงแล้วก็ทุกๆคนที่ได้รับหมวกในวันนี้เนี่ยโหปลาบปลื้มยิ้มแย้มแจ่มใสมาก
มาได้นะคะ
จริงๆ ถ้าเกิดว่ามองจากภาพถ้าไม่ได้เข้าไปให้ด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ทราบถึงความรู้สึก แต่อย่างพี่แหม่มเพชรีพี่เอแล้วก็พี่แหม่มเองเนี่ยจะได้สัมผัสถึงความรู้สึกขอบคุณเนี่ยพูดแล้วยังขนลุกเลย เวลาเขาขอบคุณเรานะคะเขามองเข้าไปในตาเราแล้วน้ำตาเขาซึมบุญกุศลในครั้งนี้นะคะ อย่างที่บอกคือขออนุอนุอนุโมทนาบุญให้กับทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยซื้อไหม อ่ะฝากเพื่อนถักหรือว่าถักมาด้วยตัวเองนะคะแล้วเอามาฝากไว้ที่นี่นะคะก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกๆคนนะคะขอให้บุญกุศลในครั้งนี้นะคะส่งให้ท่านเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ที่สำคัญค่ะโครงการนี้เราก็ยังคงทำมาต่อไปนะคะ
ครับ
อาจจะสองเดือนหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่เป็นน้ำใจเล็กๆนะครับแต่ว่าสร้างความซาบซึ้งที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ
ไปที่เย็นวันนี้กันบ้างนะครับคอข่าวก็อย่าลืมติดตามชมรายการเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับเพราะว่าจะมีการปรับโฉมกันใหม่เลยนะครับตั้งแต่ฉากเพลงนำเข้ารายการนะครับกราฟิกและการนำเสนอที่ให้ทั้งสี่ผู้ประกาศนะครับคุณบัญชาชุมชัยเวชคุณธีระธัญไพบูลย์คุณกระเตนวราพรสมพงษ์และพี่สาธิกรีกุลนะครับมาร่วมกันรายงานข่าวพร้อมๆกันเป็นครั้งแรกเลยนะครับวันก่อนนี้ก็ได้มาซักซ้อมกันโดยที่มีคุณวิบูลย์ลีรัตนขจรนะครับผู้จัดรายการนี้มาคุมเองเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับกินเวลาไม่นานนะครับเพราะแต่ละคนนี้ก็มืออาชีพกันอยู่แล้วนะครับ
หลังจากเสร็จรายการแล้วพวกเขาสี่คนเอ่อเวลานั่งประชุมกันนั่งพูดคุยกันมีเสน่ห์บางอย่างที่ผมอยากให้ผู้ชมได้ใกล้ชิดกับเขาได้มากขึ้น ในเบรกแรกเลยของเรื่องเด่นเย็นนี้เวลาสี่โมงครึ่งตอนเย็นเนี่ยนะครับเราจะเอาทั้งสี่ท่านเนี่ยมานั่งพูดคุยถึงเรื่องราวข่าวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาตลอดทั้งวันนั้น
คือเบรกแรกรวมกันสี่คนแล้วจะได้รู้ข่าวว่าวันนี้อะไรที่พลาดไม่ได้
ครับ ใช่
หลังจากนั้นทุกคนจะไปเจาะเรื่องของตัวเองเหมือนเดิมเศรษฐกิจก็ไปดูคุณบัญชา
ใช่ครับ
เรื่องทั่วไปก็ดูพวกเราแล้วก็ตามเรื่องข่าวกีฬากับพี่จ๊ะเหมือนเดิมนะคะ
ครับ รับรองว่าเบรกแรกสี่คนเนี่ยคุยสนุกแล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจับทางไม่ถูกหรอก
ค่ะ
โอ้แน่นอน จับทางไม่ถูกแน่นอนเราสับขาหลอกตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะงั้นอย่าลืมติดตามนะคะ
นี่ นี่เป็นความใหม่นะครับและน่าติดตามอย่างยิ่งนะครับทุกวันนะครับสี่โมงครึ่งครับ
อ่าวันนี้ ค่ะส่วนเมื่อบ่ายวานนี้นะคะที่อาคารมาลีนนท์ก็คึกคักเป็นพิเศษค่ะเพราะว่า Miss Thailand Universe นะคะคนล่าสุดน้องไข่มุกชุติมาดุรงเดชนะคะเธอเป็นนักเรียนนอกจากอังกฤษค่ะเธอนี่ก็ได้ตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนด้วยนะคะแล้วก็นางงามผิวสวยค่ะนำบรรดา
ครับ
เพื่อนๆรอง Miss Thailand Universe ทั้งสี่คนนะคะ เข้ามาขอบคุณที่ช่องสามซึ่งให้การสนับสนุนในการประชาสัมพันธ์ข่าวการประกวดนะคะโดยมีคณะผู้บริหารคุณประโมทวุฒิสารคุณสุรินทร์กิจยาพงพันธ์นะคะคุณสมรักณรงค์วิชัยคุณบริสุทธิ์บุญสำริดนะคะรับมอบของที่ระลึก จากนั้นก็เดินทางมาที่โต๊ะข่าวบันเทิงด้วยนะคะคุณจ้อ
ครับ
ช่วงนี้นี่นะคะบรรดาน้องๆนางงามเนี่ยก็จะ เดินสายขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนกันที่ให้การสนับสนุนนะคะ
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ ที่ ช่วยทำข่าวให้เราตลอดการประกวด Miss Thailand Universe ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีการ ทำงานเพื่อสังคมด้วยค่ะ ไข่มุกนะคะก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ไข่มุกอยากจะรณรงค์ทางด้านวิปัสสนากรรมฐานนะคะ ในทางให้เด็กและเยาวชนนะคะ
โอ้โห น้องไข่มุกนี่มีคอนเซปต์เดียวกับทางช่องสามทางรายการเราเลยนะ
มา รัก รักธรรมะเลยนะอืม
ค่ะให้เด็กๆนี่เรียกว่ามีจิตใจที่มั่นคงไม่ อ่อนแอไปกับกระแสของสังคมนะคะ
ครับ
ในเดือนสิงหาคมนี้น้องไข่มุกจะเดินทางไปประกวด Miss Universe ที่เกาะบาฮามาสนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เธอค่ะ
ครับไปกันที่งานมหกรรม สามสิบเก้า ปีทีวีรักโลกนะครับเพิ่งจัดฟุตบอลกันไปนะครับทางพนักงานทางดาราเองก็เป็นแบบอย่างให้กับผู้ชมนะครับในขณะเดียวกันผู้ชมในวันนั้นครับก็มีวิธีการรักษาดูแลโลกใบนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ขอยึดคอนเซปต์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะสำหรับงานมหกรรมฟุตบอลฉลอง สามสิบเก้า ปีทีวีรักโลก ที่เหล่าดารานักแสดงในขบวนพาเหรดต่างแต่งชุดด้วยวัสดุรีไซเคิลไม่ว่าจะเป็นชุดที่ทำจากถุงนม ถุงขนม หรือฟางข้าวโพด วิธีนี้นอกจากจะเป็นการลดปริมาณขยะแล้ว ยังเป็นแฟชั่นที่สวยงาม และน่าเอาเป็นแบบอย่างอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นร้านอาหารในบริเวณหน้างานก็ยังมีการใช้จานและถ้วย ที่ทำจากเยื่อกระดาษชานอ้อยที่ย่อยสลายง่าย แทนการใช้โฟม วิธีนี้ถ้าทุกคนทำได้ ก็สามารถลดปริมาณสารตกค้างในสิ่งแวดล้อม ทางด้านผู้ชมที่มาร่วมงานแต่ละคนก็มีวิธีลดภาวะโลกร้อนแตกต่างกันออกไป ทั้งการพกพากระติกน้ำแทนขวดพลาสติก การใช้กล่องอาหารแทนกล่องโฟม หรือการใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกค่ะ
ค่ะไปไหนก็จะใช้กล่องอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเอ่ออีกอย่างนี้เราประหยัดด้วย แล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ
เพราะพลาสติกของจากขวดน้ำอะค่ะ เป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยากมากอะค่ะ เลยต้องพกไว้เองใช้ได้ตลอดอะค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ สำหรับใครที่ต้องการจะบอกว่าตัวเองเนี่ยรักโลกแบบไหนนะคะก็ส่งมาได้ค่ะว่ารักโลกเนี่ยนะคะอย่างไรแล้วก็ทำมานานแล้วยังประโยชน์ที่ได้เนี่ยอะไรกันบ้างนะคะ
อืม
ซึ่งเราก็มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยก็เป็นกระเป๋าเป็นถุงผ้านี่แหละค่ะใบที่สองของคุณนะคะนี่ค่ะสามสิบเก้าปีทีวี
อ่า โชว์ข้างโชว์ข้างหน้าหน่อย
รักโลกแล้วก็ข้างหลังก็เป็นโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ นี่เป็นกระเป๋านะคะ
อ่า
เดี๋ยวจะคลี่ให้ดูค่ะนี่รูดซิปเก็บเอาไว้ได้นะคะ
นี่คุณแหม่มภูมิใจมากเลยนะเนี่ยอย่าบอกนะว่าดีไซน์เอง
สีสัน ดีไซน์อีกนะคะ ช่วยกันค่ะนี่เป็นอย่างนี้นะคะ
สวยมากนะเนื้อผ้าดีด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมอบให้กับทุกท่านนะคะที่เขียนจดหมายมาหาเราค่ะ
นะครับ เอามาดูตัวอย่างของท่านนี้หน่อยนะครับคุณทิพวรรณสิทธิประเวศนะครับจากนนทบุรีนะครับนี่เป็นไอเดียที่ดีมากเลยที่บ้านนี่แยกท่อน้ำทิ้งนะครับอย่างท่อน้ำจากการซักผ้าเนี่ยก็แยกท่อออกมาแล้วนำไปรดน้ำต้นไม้นะครับคุณทิพวรรณบอกว่าต้นไม้ก็ดู
อ๋อ ค่ะ
happy ดีนะตอนแรกนึกว่าจะตายนะครับนี่ลองเอาไปใช้ดูนะครับแยกท่อน้ำทิ้งออกมานะครับจากการซักผ้านะครับ
ค่ะ อ่าก็ได้ถุงผ้าจากเราไปด้วยนะคะ
ครับ
ไปที่ตลกสยามสี่แผ่นดินศิลปินแห่งชาตินะคะเมื่อเอ่ยชื่อนี้หลายคนก็คงจะนึกถึงป๋าต๊อกนะคะล่าสุดค่ะทางลูกศิษย์นะคะคุณยอดธงบุญทูบนะคะเตรียมที่จะนำหุ่นปั้นไฟเบอร์ของป๋าต๊อกนี่แหละค่ะไปตั้งไว้ที่วัดไร่ขิงค่ะ
ครับ
ป้าต๊อกนี่ช่วยเหลือ พวกกับผมแล้วก็พวกศิลปินมาเยอะ แล้วก็เป็นคนมีน้ำใจ อย่างกับพวกรายการทีวีทุกวันเนี่ยป้าต๊อกเป็นคนทำมาก่อน แล้วก็มาทอดทิ้งมรดกไว้ให้พวกตลกได้ทำมาหากินกันทุกวันนี้ผมก็กลัวผมก็รับปากแกว่าว่าถ้าผม ตายทีหลังแกผมจะปั้นหุ่นให้แก แกก็บอกเอาอย่างนี้นะ อย่าเอากุทุเลศนะเอาที่กูหล่อๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยผมก็เลยไปเอารูปนั้นไปให้ช่างดำของปาต๊อกหมดเลยครับเนี่ยผมเก็บไว้ตั้งแต่รองเท้า ส่วนกางเกงนี่ รุดรณภพซื้อ ส่วนเสื้อนี่ก็พี่ธรรมรัตน์นาคสุริยะให้ผมแล้วพอแกก็ขอไปส่วนไทยนี่ก็รู้สึกจะเป็นพี่เอ็ดนะฮะเสื้อนี่ก็จะเป็น คุณทิพย์ที่เล่นตลกอยู่ด้วยกันนะซื้อผมจำได้ ลูกเต้าเขายี่ยี่ยี่สิบแปดคนนะ มาอยู่กับช่วยผมหมดเลยคุณอ่านคุณเอิญผมก็บอกหมดแล้ววันทำบุญทำอะไรก็มากันแล้วเพราะว่าผมทำด้วยใจบริสุทธิ์ทำเพื่อไว้ให้ว่าเป็นที่ระลึกของ คนต่อไปว่าตลกอะคงจะไม่มีใครจะเป็นตลก สยามสี่แผ่นดินนะคือลอต๊อกแล้วศิลปินแห่งชาติ
โดยหุ่นปั้นของตลกสยามสี่แผ่นดินศิลปินแห่งชาติท่านนี้นะครับก็จะถูกนำไปตั้งไว้คู่กับหุ่นปั้นสำริดของพระเอกลูกทุ่งตลอดกาลพี่แอลยอดรักสลักใจที่เคยปวารณาตัวเองไว้เป็นลูกบุญธรรมของล้อต๊อกที่วัดไร่ขิงและจะมีพิธีเบิกเนตรในช่วงเช้าวันที่สามเมษายนนี้ก่อนที่จะจัดงานมหรสพอย่างยิ่งใหญ่ห้าวันติดเพื่อหารายได้มอบให้กับวัดไร่ขิงเพื่อเป็นการกุศลต่อไปครับ เฉลิมพลภูลสวัสดิ์รายงาน
ค่ะหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรนะคะ ก็มาชวนน้องๆในช่วงปิดเทอมนี้ค่ะ ให้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์นะคะ ด้วยการไปแข่งขันเกมฝึกสมองซูโดกุ เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ ไปแข่งชิงแชมป์เอเชียแปซิฟิกค่ะ
เกมซูโดกุเนี่ยถ้าใครคิดว่ามันเป็นเกมเกี่ยวกับการบวกเลขเนี่ยไม่ไม่ใช่เลยนะครับมันเป็นความคิดมันเป็น logic เท่านั้นครับผมคือห้ามลงตัวเลขซ้ำกันแค่นั้นเองก็คือการได้ฝึกสมาธิฝึกไหวพริบฝึก logic ของเราครับแรกๆอาจจะดูว่ายากแรกๆอาจจะดูว่าแบบเฮ้ยงงๆเล่นไม่เป็นแต่ถ้าเกิดน้องๆเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยผมผมเชื่อว่าทุกคนใครๆก็เล่นได้ครับผม
เดือนเมษายนเป็นเดือนแห่งการลุ้นของชายไทยวัย
อืม
ยี่สิบ ปีใช่ไหมคะ
ครับไปที่หนุ่มหน้าหวานคนนี้นะครับน้องนิชคุณของวง
ค่ะ
ทู พี เอ็ม นะครับก็อายุครบ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับวันนี้ครับไปจับใบดำใบแดงนะครับเพื่อคัดเลือกการเกณฑ์ทหารนะครับที่วัดโกมุตพุทธรังสีเขตทวีวัฒนานะครับโดยหนุ่มนิชคุณนั้นบินตรงมาจากเกาหลีเลยนะครับตอนนี้นะเวลานี้นะครับกำลังรออยู่ในห้องเพื่อรอจับเลยนะครับ
ค่ะ อืม โอ้โห
โดยจะไม่ขอผ่อนผันแต่อย่างใดด้วย
โอ้โห
ไม่รู้จะกระทบกับการแสดงของเขาหรือเปล่านะครับ
ค่ะอย่างนี้ต้องรอรุ้นเลยนะคะ
ใช่ฮะซึ่งในปีนี้เนี่ยก็จะมีอีกหลายท่านนะครับทั้งคุณเพชรสรภพลีละเมคินลูกชายของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องมีเกณฑ์ใน วันที่สาม
ต้องเก็บที่สาม
เมษายนนี้นะครับที่เขตบางกะปิ
ค่ะ
คุณณัฐรัตน์มูริสเลอกองครับพระเอกจากทางช่องสามนะครับก็ต้องไปเกณฑ์วันที่สี่เมษายนนี้นะครับที่วัดไผ่ล้อมนะครับแล้วก็มีมาริโอเมาเลอร์ด้วยวันที่เจ็ดเมษายนนี้นะครับ
ค่ะ ที่เขตประเวศนะคะ
ครับเราจะพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกับศิลปินอิสระนะครับที่ผลงานเขียนของเขานั้นเป็น best seller มาแล้วนะครับคุณกุจจีครับหรือคุณพรชัยแสนยมูลกับผลงานชิ้นล่าสุดของเขา Keep the World เก็บโลกกลมๆเอาไว้ให้ผมกับคุณครับสักครู่ครับ
ทุกครั้งหลังแปรงฟันใช้ Listerine Total Care หกพลังปกป้อง ลดการสะสมของแบคทีเรีย ลดคราบพลัก ลดการก่อตัวใหม่ของหินปูน ป้องกันฟันผุ ลมหายใจหอมสดชื่นยาวนาน ดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน หกพลังปกป้องในขวดเดียวเพื่อสุขภาพช่องปากที่ดีกว่า ใหม่ Listerine Total Care
ผมเสียต้องบำรุงล้ำลึก ใหม่ Pantene Nourish Shine แชมพูสูตรโปรวีเพิ่มขึ้น สอง เท่า ตรงเข้าบำรุงล้ำลึก ช่วยให้ผมดูสุขภาพดีเปล่งประกายได้จากภายนอก Pantene
ครีมเพื่อผิวกระจ่างใสของคุณทำงานแค่ครึ่งเดียวหรือเปล่า ให้ผิวดูกระจ่างใส แต่ไม่ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ Pond's Flawless White ไม่เพียงให้ผิวดูกระจ่างใส แต่ยังช่วยลดเลือนจุดด่างดำ Pond's Flawless White พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองใน เจ็ด วัน
เพียง โอโมพลัสใหม่ง่ายเหมือนใช้เวทมนต์ให้ความสะอาดได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขณะแช่ผ้า วิเศษยิ่งขึ้น ซองเปล่าโอโมสูตรมาตรฐาน ห้าซองและแลกโอโมพลัส สิบบาท หนึ่งซองฟรี วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมศกนี้
กฎของแรงดึงดูด คนที่ดูดีจะดึงดูดคนที่ดูดี ในกรณีที่ฝืนกฎ คริสตัลเหอะ คิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัล
สวยขึ้นเป็นกอง มุมนี้เหลือยี่สิบห้าโอ้โหดูยังไงก็ยี่สิบห้าหมายถึงคลินิกเคลียร์น่ะ ลดเหลือแค่ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบมิถุนายนนี้
คุ้มทั้งนุ่มสวยไม่มีรังแค ไปลองใช้เองเลยปะ
เพียง ยี่สิบ บาทก็อบไอน้ำได้ ผมดูตรงนุ่มลื่นมีน้ำหนัก ราวกับทำทรีทเมนต์อบไอน้ำ ด้วย Rejoice ยี่สิบ บาทเท่านั้น
ต้องกระชับ ต้องสดชื่น ต้องกระชับ ต้องสดชื่น พี่ตุ๊กคะ
อันนี้มันโฆษณาโอนามิค่ะคุณพี่คะ มันต้องกระชับค่ะ
ใช่ แต่ว่าโอนามิตัวใหม่เนี่ยต้องกระชับขึ้นแล้วก็สดชื่นขึ้นด้วยจ้ะ
ใหม่โอนามิ Double Knot Plus Charcoal เพิ่มเม็ดเจล bamboo charcoal ด้านในตัวเสื้อ เสริมแรงกระชับดูดซับกลิ่นเหงื่อ ให้คุณรู้สึกสดชื่น สบาย มั่นใจมากขึ้น โทรสั่งซื้อโอนามิตอนนี้ รับปลอกกระชับต้นแขนต้นขา ซี บี ซี Cellulite Spa Essential Oil และโลชั่นกระชับผิวฟรี พิเศษแพ็คคู่ รับ Nano Slimming Belt มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไทเกอร์ช้อปปิ้งโทรเลย หนึ่งหนึ่งสี่สี่
อย่างนี้นะมันต้องนิมนต์หลวงพี่มาแล้ว
ให้ของขวัญแก่พ่อแม่นับแต่นี้ ด้วยทำดีต่อพ่อแม่ก่อนแก่เฒ่า ให้ท่านได้ประจักษ์รักของเรา ดีกว่าเฝ้าทำบุญให้เมื่อวายชน
เริ่ม เจ็ด เมษายนนี้
ครีมเทียมข้นหวานตราพาเลส
ค่ะ ผู้ชายคนนี้น่าอิจฉาจริง ๆ นะคะ เพราะว่าอาชีพรองเขาคือการร้องเพลงอาชีพหลักคือการเขียนหนังสือ และที่แน่ ๆ เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เติบโตมาจากธรรมชาติ
อืม
แล้วก็อยากจะช่วยโลกใบนี้ด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดเลยสำหรับคุณกุจจีนะคะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กุจิครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะรักโลกแค่ไหนดูได้จากกีตาร์เลยนะคะ
ฮะ
แทบจะทั้งตัวเลยสีเขียวหมด
ค่ะก็ว่ากุจจีนี่เป็นฉายานะคะ
ครับผม
ชื่อจริงก็คือคุณพรชัยแสนยมูล
ฮะ
นะคะ กุจีนบอกว่ามีที่มาว่าต้องการเตือนใจตัวเอง
ครับ
ว่า
จะได้ไม่ลืมว่าเรามาจากที่ไหนอะไรฮะ
ค่ะ
ครับ
เผื่อคนอื่นด้วยจะได้เตือนใจตัวเองด้วยว่าเรามาจากธรรมชาตินะครับ
อืม แล้วพี่กุจิมาจากที่ไหนครับ
ค่ะ
มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับกองอุนจิบัฟฟาโลนะฮะ
ค่ะ
กองอุนจิบัฟฟาโล
เพราะแมงแมงกุจีเนี่ยมันจะอยู่ในอึใช่ไหมคะอึ
ใช่ครับผม
อืม
อึควายเนี่ยนะคะ
เราไม่ควรจะรังเกียจสิ่งที่ควรรังเกียจนะครับเพราะ
เออ
อืม
ว่าเราไม่สามารถจะแยกปฏิกูลขยะกับสิ่งที่ไม่ใช่ขยะออกจากกันได้เพราะฉะนั้นเรานำขยะมารีไซเคิลโอ้พูดเข้ากับอัลบั้มเลย
ค่ะ อัลบั้มเลยพอดีนะคะ เพราะว่าเห็นบอกว่าเพิ่งเปิดตัวไปในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติหนังสือเล่มนี้
ครับ
Keep the World นะคะ
ครับผม
ซึ่งก็ช่วยในเรื่องของเอ่อลดภาวะโลกร้อนที่เดียวกัน
ครับผม
โดยคอนเซ็ปต์เป็นยังไงคะ
ก็พิมพ์ด้วยกระดาษถนอมสายตาทั้งเล่มเออโทษทีครับกระดาษรีไซเคิลทั้งเล่มนะครับ
ครับ
ค่ะ
คอนเซปต์มันเพลงมีทั้งหมดสิบเพลง
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ผลงานการเขียนหนังสือเคยเข้าชิงรางวัลซีไรต์มาด้วย
ครับผม เรื่องแมงมุมมองฮะ
ครับ
อืมค่ะ
อืม
ส่วนหนังสือที่ขายดีที่สุดของเขาคืออยากให้เธออารมณ์ดีตลอดปีตลอดชาติ
ครับผมขายหน้าตาขายอารมณ์ก็เลยขายดีนะ
<laughs>
รู้สึกเลยว่าเป็นคนอารมณ์ดีจริงๆนะครับอืม
ใช่นะคะะมาช่วยโลกกันนะคะ ให้ลดเรื่องของโลกร้อนคราวนี้มีมาแจกทั้งหมดนะคะ กี่รางวัลคุณจ้อห้ารางวัลด้วยกัน
ห้ารางวัลนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้
ศูนย์แปดสี่สามสามสาม สี่สี่หกศูนย์ นะคะ ขอบคุณคุณกุจจีมากค่ะ
ครับผมขอบคุณ
สวัสดีครับพี่
วัน
ครับ
กุจิครับ
นี้เลยไม่ได้ร้องเพลงเลยนะคะ
ขอบคุณครับ อ๋อไม่เป็นไรครับไปเปิดฟังน่าจะดีกว่าเพราะช่วงนี้โลกร้อนเสียงเลยบวม
นี่เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวไปหาแมงกุจิในละครเรื่องลูกสาวกำนันนะครับ
ครับผม
ช่วงหน้าครับ
ขอแนะนำ Olay White Radiance ใหม่ล่าสุด ด้วยเซลลูเซน Whitening Active ซึมซาบสู่เซลล์ผิวชั้นนอกได้ลึกถึง แปด ชั้นจาก ยี่สิบ ชั้น พร้อมจุดประกายให้ดูสว่างเจิดจ้าแบบเซลลูเซนใหม่ล่าสุด Olay White Radiance
ถึงเพื่อนจะเชื่อเจ็ดวันผมขาดร่วงลดลงวีไม่เชื่อค่ะ ผมวีแห้งเสียขนาดมือสางยังขาดติดมือ ต้องพิสูจน์ค่ะ วันนี้เหรอคะ มือสางขาดร่วงน้อยลงค่ะ
Dove Treatment Mask ด้วย Repairing Serum สอง เท่า ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงใน เจ็ด วันหลังการใช้ สอง ครั้ง
สุขภาพผมดูดีขึ้นต่างจากทรีทเมนต์ที่เคยใช้นะคะ
Dove Hair Fall Therapy System
วิเชื่อแล้วค่ะ เหมือนเพื่อนที่เกรฮาวเลย
นิสัยยิงแล้ววางเนี่ย เลิกเหอะ คอนเนตโต้รอยัลกับวันทูคอลจัดให้ หนึ่ง ฝาเติมเงินฟรี ห้า บาท ห้า ฝาได้สูงสุดเลย ห้าสิบ บาท ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ฉันซื้อดาวนี่ อย่างเงี้ยจะใช้ได้นานเหรอ ก็เกินเดือนนะ
เพราะน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ สูตรเข้มข้นพิเศษ ใช้ครั้งละครึ่งฝา เสื้อผ้าก็หอมสดชื่น จึงใช้ได้ถึง ยี่สิบ ครั้งในหนึ่งขวด
รู้ขนาดนี้แล้ว จะซื้อยี่ห้อไหนละจ๊ะ
เกิดมาแล้วหนึ่งชีวิตเกิดมาแล้วสู้ชีวิตไป
เราจะก้าวไกลใจต้องแน่จริงคำว่าแพ้เท่ากับสูญชัยชนะหนึ่งในหัวใจ ขอให้แน่จริงใจถึงก็ถึงใจ
เข้มโรบัสต้า
นุ่ม rich and smooth
เมื่อก่อนจะทำกับข้าวที ต้องคอยลุ้นค่ะ ว่าจะเค็มไป หวานไป หรือว่ารสจะกลมกล่อมไหม แต่ตอนนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะ เพราะ
ใหม่คนออร่อยชัวร์ผงปรุงครบรสอาหารอร่อยลงตัวไม่ขาดไม่เกิน
จานไหนก็อร่อยหน่อยชัวร์
สบู่อาบน้ำของคุณทำให้ผิวคุณสะอาดสดชื่น และดูสุขภาพผิวดี ตั้งแต่ครั้งแรกที่อาบน้ำได้หรือไม่ ครีมอาบน้ำแวสลีนทำได้ พิเศษแพ็คคู่สุดคุ้ม ครีมอาบน้ำแวสลีนคู่กับชนิดถุงเติมเพียง เก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบ เมษายนนี้
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่อง ลูกสาวกำนัน ละครของค่ายทีวีทันเดอร์ ที่มีนักแสดงมากมายมาร่วมสร้างสีสัน รวมไปถึงพระนางอย่างตุ้ยและน้ำฝน ที่มาประกบคู่กันเป็นครั้งแรก และเพื่อสีสันของละคร ลูกสาวกำนันจึงมีเพลงมาประกอบฉาก รยากาศในกองถ่ายจึงเต็มไปด้วยเสียงเพลงอันไพเราะซาเนาะโสดอยู่ตลอดเวลา แอะ
สามสองตบมือเลยนะเอาดังๆไว้หน่อยเร็วพร้อม
คือ
เดินครับเดินเร็วเปลี่ยนเสร็จแล้วมาเลยครับเอ็กต้าเปลี่ยนเสร็จแล้วมาเลย
เออเออ ซาเนาะโสดมาก
เอาเดินครับเดินเดิน มาเร็วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเร็ว
ตะโกนกันตลอด
เอ็กต้าจากกรุงเทพเปลี่ยนเสื้อเลยครับ ลุงมาคนเดียว
ทำยังกะหูหนวกกันทั้งกอง แอะททโทษนะคะคุณพี่ ตกลงอันนี้มันกองถ่ายละครเรื่องลูกสาวกำนัน หรือว่าค่ายฝึกรอดอกันแน่คะเนี่ย
เอาดัง
คุณผู้ชมคะ หลังจากได้เห็นครูฝึกรอดอเอ้ยแอะได้เห็นทีมงานของกองถ่าย ถ่ายทำไปตะโกนเป่าๆอธิบาย acting ให้นักแสดงไป จนเส้นเสียงแทบจะอักเสบ นักแสดงแต่ละคนก็รู้สึกเวทนาเอ้ยแอะเมตตาต่อทีมงานทุกคนจึงพร้อมอกพร้อมใจกันหันกลับมาตั้งอกตั้งใจในการทำงาน โอ้ยตายตาย ไม่ได้ตั้งใจทำงงทำงานอะไร แต่ตั้งใจ กับการกินอาหารของกองถ่ายอย่างเดียวเลย
มันดีจริง
เออเออนี่ก็วุ่นวายอยู่แต่กับการกินตะลิงปลิงเนี่ย นั่นจนจะเข้าฉากอยู่แล้วก็ยังไม่เลิกกิน
อ้าวแล้วทำไมไม่มีกลับบ้านให้หนูอ่ะ
อ๋ออ๋อ กินสักขนาดนี้ ยังจะขอหอบเอากลับไปบ้านอีกเนี่ยนะ แอะหนิงคะ ถ้าลุ่มหลงในตะลิงปลิงขนาดนี้ จะว่า ละครจบ ขอรับค่าตัวเป็นตะลิงปลิงแทนเงินซะเลยสิคะคุณน้อง
งานกาชาดประจำปีนี้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ค่ะที่บูธของสภากาชาดไทยนะคะ จะมีนักแสดงจากทางช่อง สาม ค่ะ เกรทวรินทร์แพทณปภา แมนการินจินนี่ธนิดาท็อปณัฐนันท์และอีกหลายท่านทีเดียวนะคะ ไปประจำร้านขายของที่ระลึกของช่อง สาม ค่ะ ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึงประมาณ หนึ่งทุ่มนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็จะมีหนุ่มอาร์ตพศุตม์เจินวรัญญาจ้าจิตตาภา มิ้นท์ชลิดานะคะและอีกหลายท่านนะคะ
ครับ
ก็เชิญชวนค่ะ
ติดร่มไปหน่อยก็ดีนะครับ ร้อนก็ได้กลางฝนตกก็ได้กลางนะครับ
ค่ะ ติดพัดไปด้วยไหม
อะไรนะ
พัด
ลำมวยจีนไม่ใช่นะครับ ลากันด้วยธรรมะของคุณไอซ์อภิสดาคงเอ่อเครือคงคานะครับ
เครือคงคา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับธรรมะข้อคิดเหรอคะของไอก็ง่าย ๆ เลยคือ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงความคิดคนอื่นได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเนี่ยอาจจะง่ายกว่า ไม่ต้องไปบังคับใจใครค่ะ